ลูกสองพอแมนการินยอมเจ็บทำหมันเป็นของขวัญวาเลนไทน์ให้เกล ยอมเจ็บประกาศปิดอู่ แมนการินเผยโมเมนต์อบอุ่นโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมประกาศข่าวดีสี่คนกำลังดี และของขวัญรับวาเลนไทน์ปีนี้คือการทำหมันเพื่อดูแลสุขภาพของภรรยา เจ้าตัวเผยว่าตัดสินใจทำหมันเอง เพราะหากภรรยาต้องทำอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ พร้อมบอกว่าการมีกันและกันแค่นี้ก็มีความสุขมากพอแล้วสำหรับคู่ของแมนและเกลเข้าประตูวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันการินและระดามีบุตรชายด้วยกันสองคนคือ กรทัศน์ พัฒธาพัฒน์ ชื่อเล่นกราฟ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ กรพัฒน์ พัฒธาพัฒน์ ชื่อเล่นเกณฑ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆค่ะ